สวัสดีครับผมกินเที่ยวหาเฮไหว joe channel พอพอจะทายกันเก้าโมงเช้ายินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับที่เข้ามารับชมครับก็ ขอบคุณหลายๆด้วยครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมเนาะ สำหรับวันนี้ครับไอ้โจที่พาทุกคนมากินเค้กครับผมแต่ว่าเค้กที่เขากินนี่บ่ได้กินแบบธรรมดานะผมซึ่งขั้นตอนการเทสเนี่ยโจก็เอาเค้กที่ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเอาไปแช่ในช่องฟิตเลย ปกติการกินเค้กต้องกินแบบนิ่มๆละมุนละมุนบ่มื้อนี้เอาสิลองกินแบบว่าเอาเค้กน่ะแช่ในช่องฟิตไอ้โจแช่ไปประมาณสองมือครับผมแช่ทิ้งไว้สองมือเลยตอนนี้คำนี้คือเป็นเกล็ดน้ำแข็งหมดเลยตรงข้างหน้าเนี่ย แล้วก็เค้กมันสิแข็งสำเร็จเดี๋ยวมาลองติดตามรับชมมึงความแซ่บมันสิเปลี่ยนไปบ่รสชาติมันสิเด็ดบ่จังได๋ก็เข้ามาติดตามรับชมกันเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเผื่อชอบเนาะโอเค แล้วมันสิละลายแล้วครับเราลองชิมกันเลยเค้กเนื้อก้อนเน้นๆสำหรับเค้กไอตัวมีหลากหลายหนาผมอันนี้ก็จะเป็นหน้าเค้กหน้าฝอยทองครับผมอันนี้เป็นหน้าช็อกโกแลตนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเอ่อหน้าชาไทยครับผมเค้กหน้าชาไทย ไอ้ตัวนี้ก็เป็นเค้ก Black Forest แบบหน้าครีมสดครับผมเนาะตัวนี้ก็เป็นเค้กครีมมะพร้าวครับผมเค้กมะพร้าวสด ส่วนนี้ก็เป็นเค้กสตรอเบอรี่ครีมสดนะครับผมส่วนตัวนี้เป็นร่วมรสครับเนาะและอีกสุดท้ายนี่ก็เป็นเค้กช็อกโกแลตครับผมนะโอเคสำหรับเมนูแซ่บๆมื้อนี้จะเป็นเมนูเพิ่มความอ้วนครับผมพอไอ้โจลดความอ้วนมาหลายคลิปแล้ว โอเคเดี๋ยวมาแซ่บๆกันเลยครับผมเดี๋ยวมาลองชิมกันเลยอ่าเพื่อนๆลองซุ่มมึงสิไอ้โจสิเลือกอะไรเนาะลองซุ่มมึง ซุ่มทายใจกันมึงหนึ่งสองสาม โอเคบางคนอธิษฐานถึงครับผมไอ้โจเลือกฝอยทองครับ
Okay.
เพราะว่าเค้กฝอยทองนี่ อยากชิมรสชาติมันเบิ่ง โอ้โหนี่ อู้ อย่างนี้เสียงบ่ อ่ะ นี่เลยเดี๋ยวลองชิมเค้กฝอยทองผมมันสิมีความแข็งกระด้างซ้ำใดครับผมลองชิมมึงเลย อืม คือจินตนาการเนี่ย คิดว่ามันสิแข็งแบบว่าแข็งโป๊กอ่ะ แต่พอมาแซ่บลองชิมมันแล้วมันก็ไม่ได้แข็งครับมันจะ มันเป็นเหมือนเค้กธรรมดาเลย อืม อืม อืมหวาน ฝอยทองหวานครีมแบบครีมเป็นเป็นครีมสดอ่ะ หอม จากที่กินแข็งกลายเป็นแบบละมุนลิ้นเลย อืม ฝืดคอเลยทีนี้ มาอีกตัวนี้ครับผมเดี๋ยวจะลองกินเค้กชาไทยครับผมมาเพราะเค้กตัวนี้ไม่เคยกินช็อกโกแลตเคยกินแล้ว เดี๋ยวมาลองชาไทยเบิ่งชาไทยนี่ตกเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยครับนี่ มือหยิบออกมาเลย วางไว้คืนนี่ หยิบออกมาเสร็จลองกัดซิมเบิ่งทีนี้ห้อง อืม อืม ตรงนี้สปอตค่อนแข็งเลย แข็งครับ ด้านหน้าแข็งปกเลย หอม หอมคือหอมชาครับผมรสชาติชาแบบมันจืดไปนิดนึง อืมอืม เหมือนห้องกินเจน้ำแข็งอ่ะ อืม รสชาติไม่แปลกๆพอบ่เคยกิน อืม อธิบายหนักนิดนึงครับผม เกิดติดข้อพอ
Okay.
ใส่ก็แข็งนะครับ อืม อืม นี่ เดี๋ยวเรามาลอง ช็อกโกแลต ตัวนี้ หนาครีมสด โอ้ นี่มีลูก เชอรี่ด้วย ดูแล้วเขาแช่แข็งเมื่อเมื่อกี้ดึกไอ้ดึงเนี่ยหามันหลุดแล้ว เดี๋ยวลองกัดกินเบิ่งดังบ่ อืม ตัวนี้เป็นหอมครับผมหอมครีมหน่อย อืม ทำได้สอดใส่สตรอเบอรี่ ตรงไหนสันสองสัน อืม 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 หวานแล้วเลือดแล้วทีนี้ ทำก่อน อันนี้กินแบบจัดเต็มเลยครับ ตัวนี้ช็อกโกแลตที่กัน ตัวนี้ นี่ ดูสิเนื้อเป็นสีสตรอเบอรี่ครับ นะสตรอเบอรี่ นะครีมสด ข้างบนนี่เป็นเกล็ดน้ำแข็งเลย ตรงนี้น่าจะเป็นนะครีมสตรอเบอรี่ครับเดี๋ยวลองกัดกินมั้ง อืม อืม เป็นเนื้อสตรอเบอรี่ ขอหวานหวานเปรี้ยวๆ อืม อืม น้ำแข็งเริ่มละลายออกมาครับ มาลอง รวมรสครับนี่นะจะเป็นใบเตย ลองซิมใบเตยมั้ง มันกลิ่นเหมือนมันแข็งอะเนี่ยเห็นไหมแกะมามันติดกัน อืม ดึงออกเลยบ่มคำเดียว อือหือดูครับ ลองซิมมึง หนามันแข็งอยู่ หอมหอมใบเตยมาก อืม เดี๋ยวมาลองช็อกโกแลตตัวนี้เบิ่งมันคือทรงเฮงแข็งว่ะ เพื่อประสบความสำเร็จ อุตส่าห์เจอไปถึงสองครึ่ง แข็งโป๊ก ลองไปเบิ่ง อือ หือ กินหวานๆไปมันเจอช็อกโกแลตขมๆอ่ะ ตัดกันมากเลย ขมปากเลยอ่ะ ก็บ่แข็งมากครับ แต่มันก็อยู่ในรสของแบบของเค้กอะรสชาติ บ่ถือว่าเพี้ยน จนเกินไป อืม ขมดี เอามาก่อน อืม เย็นฟันอ่ะ อืมเรียกสุดๆเหลืออยู่สองก้อนครับอีกสามชิ้นหน่อยโอเคไม่ไหวน้อง สำหรับวันนี้ครับมานำเสนอเกี่ยวกับ เค้กครับผมได้หลายหลากรสเลยแล้วมาแช่ช่องฟรีซเบิ้งแล้วมาลองกินเบิ้งนะรสชาติก็สิออกมาเป็นแบบ อ่ายังไม่ได้ถือว่าเพี้ยนมากครับผมเป็นอยู่ในในรสชาติของเค้กนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีความแข็งกระด้างขึ้นหน่อยนึงบ่นิ่ม อยากได้มันแบบแข็งโป๊กนี่แหละแต่บ่แข็งเนาะโอเคคลิปคลิปนี้ครับก็นำเสนอเพื่อความแบบความเพลิดเพลินนะครับขอบคุณรับชม มีความสุขไปด้วยกันก็ขอบคุณมากมายเลยนะครับ เรียนสำหรับคลิปนี้ก็ขออยากฝากไว้ประมาณนี้ครับผม ก็เหมือนเลยแนะนำเมนูใต้คอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์แนะนำได้ครับจะอยากให้โจเห็นเมนูยังก็แนะนำบอกมาเด้อแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ